เดี๋ยวเรามาลองล้างกันดูนะครับ ว่าจะติดก้นหม้อไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองล้างกันดูนะนี่ เป็นไงฮะ สะอาดเลยนะครับ สังเกตได้ว่าไม่มีคราบติดเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ เจ้าหม้อหุงข้าวตัวนี้นะครับ เป็นหม้อหุงข้าวของ Electrolux นะครับ ขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เป็นกล่องนะครับ อันนี้ผมก็ยกออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ไปดูกันเลย หม้อหุงข้าวของ Electrolux นะครับ ตัวนี้นะครับ ขนาดอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับผม ราคาณตอนนี้เลยนะครับ ที่ไปซื้อมาล่าสุดนะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ประกัน สอง ปีนะครับ ตรงนี้ โอเค อันนี้ก็เป็น ปลั๊กไฟนะครับ ตัวนี้เป็นปลั๊กไฟแบบสามตานะครับ ตัวนี้แข็งแรงนะครับ แต่สายเบานะครับ โอเค ด้านหน้านะครับ ตัวเครื่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีปุ่มกดนะ มีแบบ อันนี้ก็เป็นปุ่มนะครับ ไฟแสดงสถานะกำลังหุงข้าวอยู่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟสถานะบอกว่าข้าวสุกแล้วนะครับ กำลังวอร์มอยู่ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นปุ่มเปิดนะครับ ฝาหม้อนะครับ นี้ ก็จะเป็น ช่องเอาไว้ระบายไอน้ำนะครับ ตรงนี้นะครับ ไว้ระบายไอน้ำนะครับ ตรงนี้จะร้อนนะ ระวังด้วยนิดนึงครับ ต่อมานะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น จะมีเงี้ยงๆมานิดนึงครับ ตรงนี้จะเป็นที่ยกหม้อนะครับ ตัวด้านใน โอเค รอบๆนี้เขาก็เคลือบมานะครับ นี่สวยงามเลย ด้านหลัง อ่า ตรงนี้นะครับ เป็นที่ออกของปลั๊กไฟนะครับ อันนี้ก็เขาติดล็อกไว้นะครับ ตายตัวเลยนะครับ ตัวนี้ อ่า ต่อมาตรงนี้นะครับ เป็นที่ ใส่นะครับ เป็นที่ใส่น้ำ เวลาเรายกเปิดฝาหม้อใช่ไหม น้ำมันก็จะไหลมานะครับ มันก็จะไหลมากองอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ อันนี้ผมก็ลองใช้มาแล้วนะครับ ประมาณ สองสาม วันนะ นี่ จะมีน้ำอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ ตรงนี้ โอเค อันนี้ก็จะเป็นฉลากนะครับ ที่บอกโมเดลนะครับ ตรงนี้ก็เป็น Electrolux Model อี อาร์ ซี สามสามศูนย์ห้า นะครับ ผมตัวนี้ อ่า นี่มี capacity นะครับ ก็คือ ขนาดความจุของเขาอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับ ตัวนี้ รอบๆนี้ก็ประมาณนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวมาเปิดดูฝาหม้อข้างในกัน นะครับ เดี๋ยวต่อมาเรามาเปิดฝาหม้อดูกันนะครับผม เปิดนะ กดตรงนี้ทีนึงนะครับ เบาๆก็เด้งออกมา จะเด้งออกมาอย่างนี้เลย อ่า นะครับ นี่คือ ด้านในของหม้อนะครับ นี่ เป็นไง เงาวิ้งนะครับ เคลือบมันแล้วอย่างดีเลย นี่ โอเคนะฮะ ตรงนี้ อันนี้จะเป็นยางนะครับ เป็นยางนุ่มๆตรงนี้นะครับ เขาจะไว้ประกบกับ ขอบหม้อตรงนี้นะครับ มันก็จะสนิทครับ เวลาเราปิดฝาปุ๊บมันก็จะสนิทกับขอบหม้อตรงนี้พอดีเลย มันจะปิด ชึบพอดีนะครับ แนบพอดีนะครับอ่ะตรงนี้ก็เป็นรูระบายไอน้ำนะครับ ตรงนี้ ส่วนหม้อนะครับ ตรงนี้นะครับ มันมีหูยกอยู่ ข้างๆนี้นะสองข้างเลย ยกได้นะครับสองข้าง ตอนนี้ผมถือกล้องอยู่มือหนึ่งนะนะวิธีการยกก็คือก็จับสองข้างนะครับ เรายกขึ้นมา อ่า นี่ เห็นไหม ก็จะมีหูนะครับ ให้ สองข้างนี้นะครับ ไม่ต้องจับหม้อโดยตรงนะครับ ก็ป้องกันเรื่องความร้อนได้ด้วยนะครับ นี่เป็นตัวหม้อนะครับเขาเคลือบเทฟลอนมานะครับสองชั้นนะครับสองด้าน หม้อใหม่กิ้งนะครับ ป้องกันข้าวติดหม้อนะ นี่ครับโบนี้เขาบอกว่าใส่ ใส่ข้าวได้สิบถ้วยนะครับผมนี่แบบนี้นะครับโอเคต่อมาอันนี้เป็นด้านในนะครับโอเคจะมีร่องรอยของการใช้งานนิดหน่อยนะครับผมตัวนี้ อ่านี่ก็เป็นสปริงนะครับอันนี้เป็นแถบกระจายความร้อนนะฮะลักษณะข้างในเป็น นี่แบบนี้เลยนะครับผมอ่า เราก็เวลาเราใส่ข้าวหุงนะครับเราก็ กลับเข้าที่เดิมครับมันก็จะมี นี่ เงี่ยงๆที่จับสองข้างแบบนี้นะครับมันก็จะลงล็อกของมันพอดี อ่าเสร็จแล้วก็ปิดนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเวลาเราหุงข้าวแล้วนะครับ มันจะฟูฟ่องขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลย ตอนนี้ข้าวเราก็สุกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับว่า ข้าวสุกแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับกดตรงนี้ทีนึงครับแล้วก็เปิดออกมามันจะเด้งขึ้นมาอย่างนี้เลย โอ้โหนี่ข้าวสุกหุงขึ้นหม้อน่าทานมากเลยนะครับ ว้าวเดี๋ยวมากินข้าวกันนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการล้างกันนะครับอ่า โอ้นี่คือ ข้าวนะครับที่เหลืออยู่นะฮะ เขาบอกว่าเทฟลอนตัวนี้นะครับมันล้างออกง่ายนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าล้างออกง่ายจริงไหมนะแต่ก็มาดูว่ามันจะติด ก้นไหมนะมาดูกัน เดี๋ยวเรามาลองล้างกันดูนะครับว่าข้าวจะติดก้นหม้อไหมนะครับเดี๋ยวเรามาลองล้างกันดูนะนี่ เราล้างกันให้ดูกันเห็นเลย นี่เป็นข้าวเก่านะครับที่เหลืออยู่ ตักข้าวเก่าทิ้ง นี่อันนี้ยังไม่ได้ใช้อะไรถูเลยนะครับใช้แค่มือลูบๆนะ อ่ามาดูใกล้ๆกัน นี่ นะครับ เมื่อก่อนข้าวมันจะติดหม้อนะครับนี่อันนี้ซื้อมาใหม่แล้ว นี่อย่างนี้เลยนะฮะวิธีการล้างก็เอาแค่ ตัว ตัวนี้นะฮะฟองน้ำที่บ้านนะครับของเราครับแล้วก็ลูบๆไป ไม่ต้องถูแรงมากอ่าเพราะว่ามันเคลือบสาร กันติดไว้แล้วนะครับมันจะลื่น ชุบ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  ล้างข้างหน่อยนะครับ ข้างๆก็เคลือบเหมือนกันนะครับจะลื่น เสร็จแล้วเราก็ ล้างน้ำธรรมดา เสร็จแล้วครับเป็นไงฮะ นี่โอ้น้ำหยดใส่ นี่ครับเสร็จแล้ว เห็นไหมฮะน้ำหยดติ้ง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 ออกมาเลย อ่านี่ครับเสร็จแล้วนะครับนี่เป็นไงฮะ สะอาดเลยนะครับ สังเกตได้ว่าไม่มีข้าวติดเลยนะครับล้างง่ายมากเลยนะครับหม้อรุ่นนี้นะฮะ แจ่มไปเลย